ที่สำคัญที่สุดในการสร้างคุณค่าให้กับคนนะคะก็คือทำให้คนมีความสุขจากภายในแล้วก็มีความสำเร็จจากภายนอกด้วยคนไทยไปสอนคนอื่นในระดับโลก
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตกับผมอาจารย์เอ Think Plus เป็นผู้ดำเนินรายการ และวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับแขกรับเชิญ จากผู้หญิงธรรมดาธรรมดาพนักงานออฟฟิศ สู่เจ้าของธุรกิจบริษัทสัมมนาระดับโลกคุณเชอรี่ นภสร สุวรรณประทีป สวัสดีครับคุณเชอรี่เชิญนั่งนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ผ่าน
สบายดีนะครับคุณเชอรี่
ค่ะก็สบายดีนะคะค่ะ
ครับ ตกลงสบายดีนี่เป็นชื่อบริษัทหรือทักทายฮะ
ค่ะ ก็ชื่อบริษัทเราคือสบายดี Success หรือว่าถ้าจริงๆแล้วก็คือเป็นความสำเร็จพร้อมกับความสุขนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่คนไทยทักทายกันอยู่แล้วก็คือสบายดีไหมคะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อยากให้คุณเชอรี่เล่าประวัติสั้นๆสักนิดหนึ่งนะครับผู้ชมทางบ้านจะได้รู้จักมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็เชอรี่นะคะก็ก่อนหน้านี้ก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะเกี่ยวกับยางรถยนต์นะคะประมาณ15ปีนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มาทำธุรกิจประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะที่บ้านแล้วก็ทำเกี่ยวกับสินค้า
ครับ
outdoor camping นะคะแล้วล่าสุดนะคะเราก็มาสร้างธุรกิจใหม่ชื่อว่าบริษัทสัมมนาสบายดี Success ค่ะ
อันนี้ปัจจุบันนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะปัจจุบันนี้นะคะค่ะ
ครับ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรฮะอันนี้
ค่ะก็บริษัทสบายดี Success ก่อตั้งขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งก็คือจากการที่เราเข้าสัมมนาเยอะแล้วเราค้นพบว่าเป้าหมายในชีวิตที่แท้จริงคืออะไรนะคะก็คือเชอรี่ค้นพบว่า
ครับครับ อือฮึ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการ สร้างคุณค่าให้กับคนนะคะก็คือทำให้คนมีความสุขจากภายในแล้วก็มีความสำเร็จจากภายนอกด้วย
ครับ อือฮึ ครับ
นะคะเราก็เลยมีปณิธานว่าเราอยากจะสร้างอันนี้ให้คนไทยนะคะทั้งมีความสุขและมีความสำเร็จ
อือฮึ ครับ
เพื่อนำศักยภาพคนไทยไปสู่ระดับโลกค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
นอกจากทำบริษัทสบายดีแล้วปัจจุบันทำอะไรอีกบ้างฮะ
ค่ะก็ธุรกิจของเรานะคะก็มีหลายส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นดูแลเกี่ยวกับสินค้านำเข้าต่างประเทศนะคะก็มีทำเรื่องออนไลน์
ครับ อ่าฮะ
สินค้า outdoor สินค้า gift shop นะคะ
อ่า
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการตลาดนะคะออนไลน์ต่างๆแล้วตอนนี้ล่าสุดก็คือธุรกิจสัมมนาซึ่งเราเป็นธุรกิจที่มีหลายด้านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตอนนี้ที่ผ่านมาคือเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้าง
ครับ อ่า
พัฒนาลูกค้านะคะที่เป็นผู้ประกอบการที่สนใจด้านออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชีย
ครับ อา
แล้วก็มีอัปเดต
ครับ
ธุรกิจออนไลน์ต่างๆ หลายด้านนะคะค่ะ
อะฮะ เห็นบอกว่าวิทยากร
ค่ะ
ที่มาพูดมีทั้งในประเทศไทยแล้วต่างประเทศถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะก็วัตถุประสงค์คือเรามองว่าการที่จะพาคนไทยระดับโลกแล้วน่าจะมีความรู้ใหม่ๆต่างๆนะคะแล้วก็มาให้คนไทยแล้วเราก็อยากจะให้คนไทยนำ
อา อะฮะ ครับ
talent เหล่านั้นหลังจากที่ได้พัฒนาร่วมกับความรู้แล้วนะคะก็เอาคนไทยไปสอนคนอื่นในระดับโลกเหมือนกันค่ะค่ะ
อือฮึครับ ครับ อืมไม่ต้องบินไป
ใช่ไม่ต้องบินไปถึงต่างประเทศคือเราเอาของดีๆมาให้คนไทยถึงที่เลยค่ะค่ะแล้วพร้อมมีแปลมีอะไรหมดพร้อมค่ะ
สัมมนาต่างประเทศด้วย โอ้โฮ ครับ น่าสนใจมากๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรามาพูดถึงมุมมองในการสร้างธุรกิจของคุณเชอรี่กันนะครับตอนนี้พักสักครู่เดียวฮะ กลับเข้าสู่รายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตนะฮะวันนี้เราพูดคุยอยู่กับคุณเชอรี่นะฮะณภสรสุวรรณประทีปนะครับเจ้าของบริษัทสัมมนานะฮะสบายดีซักเซสนะครับเมื่อสักครู่เราพูดคุยกันนะครับอยากทราบก็คือว่ามุมมองในการสร้างธุรกิจของสบายดีซักเซสเนี่ยฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ก็คือมุมมองสำคัญของการก่อตั้งสบายดี Success นะคะก็คือเกิดจากความสุขค่ะคือเราค้นพบว่าที่ผ่านมาเชอรี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบสัมมนามาตลอด
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
คือก่อนหน้านี้สมัยนักศึกษาเนี่ยเราก็เคยเป็นผู้นำชมรมนะคะพุทธแล้วก็นำพาคนนักศึกษาไปจัดค่ายอบรมสมาธิจิตต่างๆมากมายแล้วเรา
ครับ อ่าฮะ ทำกิจกรรมตลอด
ค่ะค้นพบว่าการที่คนเปลี่ยนแปลงจากภายในเนี่ยแหละคือความสุขที่แท้จริงไม่ว่าคุณจะมีวัตถุอะไรภายนอกก็ตามนะคะ
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
หลังจากที่เชอรี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเราเจอแล้วว่าคุณค่าในการเกิดมาของเราคราวนี้คือการสร้างความสุขให้กับผู้คน
อืม อา อืม
แต่ว่าเราก็หานิดนึงว่าเอ๊ะแล้วอะไรที่เราจะมี
อาๆ
value ที่จะนำพาเขาไปสู่ความสุขนั้น
อะฮะ ครับ
เราก็เลยพัฒนาตัวเองค้นหาความสำเร็จมาตลอด
ไป อบรมไปสัมมนา
ค่ะไปอบรมสัมมนาแล้วก็ทำธุรกิจทำหลายอาชีพเลยถึงว่าก็ไปทุกสายที่มองว่าเป็น
อะฮะ อา
opportunity ของเราในการใช้ชีวิตทั้งเรียนโทหรือ
ครับ
MBA หรือไปทำงานกับบริษัทต่างประเทศเพื่อได้
ครับ
mindset ใหม่ๆนะคะ
อะฮะ
แล้วเรา
พัฒนาเพื่อให้ตัวเองมีความสุขด้วยถูกไหมครับ
ค่ะส่วนหนึ่งคือการความสุขเนี่ยคือสำคัญคือภายในไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมองเป็นความสุขเป็นหลักดังนั้นแต่พอเราพัฒนาตัวเองคืออยู่ในด้านความสำเร็จแล้วก็พบว่าถึงจุดหนึ่งชีวิตเราไม่
ครับ อา อือฮึ ครับ อือฮึ
balance
อ้าว <chuckles>
ก็คือเรารู้สึกว่าเป๋ไปก็คือหลายคนในที่นี้นะคะแล้วแต่บางคนมองว่าเฮ้ยคนนู้นคนนี้บอกว่าอันนี้ดีได้เงินดี
อะฮะ ครับ อา
บางคนชอบศิลปะแต่ไปเรียนหมออย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะยกตัวอย่างก็ทำให้การใช้ชีวิตของเราเหมือนกับ
อาๆครับ
ฝืนทนแต่มองว่า
มันสุขไม่ครบทุกด้านถูกไหมครับอะฮะ
สุขไม่ครบทุกด้านแล้วเราก็อาจจะค้นหาอะไรบางอย่างหรือมีหลายคนที่มีเงินมีทองแต่ว่าไม่มีความสุข
ครับ อา
แล้วเราก็ค้นพบว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือทำในสิ่งที่คุณรัก
อะฮะ
ก่อนนะคะคือค้นหาตัวเองค้นหา
ครับ
passion แล้วก็ค้นหาว่า
อืม
ความถนัดของเราคืออะไรอย่างเชอรี่ที่ผ่านมาก็ทำในด้าน
อะฮะ
Marketing and Sales มาตลอดก็แต่เรารู้สึกว่าเราชอบติดต่อผู้คน
อาๆครับ
เรารู้แล้วแต่ว่าในถึงที่สุดเราก็ยังไม่สุขใจสุดๆว่า
อา
สิ่งที่เราทำมันใช่หรือไม่ในการขายสินค้าต่างๆทีนี้เราก็ค้นพบว่า
ครับ อือฮึ
สิ่งสำคัญมากที่สุดคือธุรกิจนี้เลยก็คือเรามองว่าถ้างั้นเราต้องทำธุรกิจที่ช่วยคนในการสัมมนาโดยการเปลี่ยนให้ความรู้แล้วก็ให้คนค้นหาความสุขที่แท้จริงนั่นคือเป้าหมายแล้วก็เราก็สร้างบริษัทนี้จากความสุขแล้วก็เป็น
อะฮะ อาๆ ครับ อืม อือฮึ อะฮะ
mission แกคิดว่าเป็น mission อันสุดท้ายแล้วก็เป็น
ครับ
mission เดียวนะคะในการทำธุรกิจนี้เลยค่ะ
จริงๆวัตถุประสงค์ก็เพื่อทำให้คนมีความสุขมีความรู้และมีความสุขด้วย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เห็นบอกว่าคุณเชอรี่พูดถึงความสุขบางคนมีเงินเยอะไม่มีความสุขมันมีกี่ด้านยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วถ้าเราพบว่าจริงๆความสุขคนไม่ใช่แค่เงินหรือมีอะไรการกินการอยู่มีรถมีบ้านนะคะจริงๆแล้วความสุขมีถึง7ด้านนะคะถ้าคร่าวๆแล้วแน่นอนเรื่องของการเงินอันดับหนึ่งในเชิงส่วนตัวก็คือทุกคนอยากจะได้เงินมีไฟแนนซ์ที่ดีนะคะก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งอันที่2นะคะการที่เราทำหน้าที่การงานและประสบความสำเร็จแต่ละคนมีอาชีพแตกต่างกันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ทำสิ่งที่คุณรัก
ครับ อาๆครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อาๆครับ อะฮะ อาๆ ครับ
อันที่3ก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจการงานเนี่ยมันก็ต้องอัปเดตปัจจุบันเรื่องสินค้าเรื่องนวัตกรรมหรือออนไลน์ต่างๆนะคะ
อือฮึ อะฮะ
ก็คือเหมือนการเหมือนพัฒนาตัวเองด้วยในด้านการทำงานนะคะ
ครับ อะฮะ
ส่วนอันที่4เนี่ยก็คือเรื่องสุขภาพ
อาๆ
นะคะก็คือมีหลายคน
Trend สำคัญเลยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยครับ
สำคัญก็คือเราทำงานมากเกินไปบางคนมุ่งแต่
ครับ
success หาเงินแต่ไม่มีเวลาให้ตัวเองในการออกกำลังสุขภาพซึ่งที่ผ่านมาเชอรี่ก็เป็นกับเขาเหมือนกันหมายถึงว่าพอไปเรื่อยๆเราก็กลายเป็นป้าอ้วนแก่โดยไม่รู้ตัวในการลืมจุดนี้ไปต่อมานะคะเรื่องความสัมพันธ์ความรักไม่ว่าจะเป็นการรัก
อา ครับ อา ครับ อะฮะ
สามีภรรยาแฟนครอบครัวนะคะมีหมดมีหลายคนที่ก็มุ่งด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่มีเวลาดูแลครอบครัวหรือมีเวลาให้ครอบครัวนะคะก็เกิดปัญหาขึ้นได้
อาๆ ครับ อา ครับ ไม่บาลันซ์อะฮะ
ไม่ balance นะคะและอันต่อมาก็คือเรื่องของ ความสุขสงบภายในใจ
ครับ
นะคะก็คืออันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
อันนี้ครบเลยครับ
ครบเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาตัวเองภายในที่เราค้นหาตัวเองนี่แหละด้วยซึ่งมันเหมือนพ่วงกันนะคะค่ะ
อือฮึ ครับ ครับ ทั้ง7ด้านเปรียบเสมือนเป็นเคล็ดลับของความสุขของชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะก็คือเรามองว่าสำคัญมันไม่ใช่ว่าด้านใดด้านหนึ่งก็คือมันควรต้อง
ครับ อะฮะ
balance เช่น
อา
มีการงานที่เหมาะสมมีเวลาให้ครอบครัวมีเวลาออกกำลังกายแล้วก็ค้นหาตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเอง
ครับ ครับ
จนในที่สุดแล้วเราก็สามารถแบ่งปันให้คนอื่นนี่คือความสุขที่สุดของมนุษย์ค่ะค่ะ
อา ครับ เห็นคุณเชอรี่บอกว่าเปิดบริษัทสัมมนาถูกไหมครับชื่อสบายดีเนี่ยเรามีวิทยากรหลายท่านแสดงว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิทยากรแต่ละท่านก็จะพูดในแต่ละด้านของชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะคือเป้าหมายของสบายดีเราจะไม่เน้นด้านใดด้านหนึ่งก็คือเรามีวิทยากรครบ7ด้านโดยที่เราจะคัดสรรนะคะวิทยากรเหล่านั้นระดับโลกระดับสูงที่เขาสามารถ
อะฮะ อาๆ ครับ ครับ อาๆ
สอนคนและถ่ายทอดและเขาสำเร็จมาด้วยนะคะแล้วเราก็ให้ทุกคนหา
ครับ
balance โดยที่เราเริ่มจาก
อือฮึ
priority ก่อนว่าอันไหนที่คุณตอนนี้อยากได้ก่อนแล้วเราก็ค่อยๆพัฒนา develop ไป
อ่า
แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีถึง7เลเวลในการเปลี่ยนแปลงคน คือเชอรี่ค้นพบด้วยตัวเองและส่วนหนึ่งจากการที่
ครับ
investigate หมายถึงเข้าดูงานสัมมนาต่างๆค่ะทั่วโลกนะคะ
อือฮึ ครับทั่วโลกเลยถูกไหมฮะครับ
ก็คือเราไปมาเยอะแล้วเราก็ค้นพบว่า
อือฮึ
สิ่งที่สำคัญก็คือเราอยากจะให้คนเข้าถึงและวิทยากรเก่งจริง คือไม่ได้มาหลอกหรือว่ามามองว่าได้เงินเท่านู้นเท่านี้
อาๆอะฮะ
แต่ว่าเขาต้องมีคุณค่าและเขาที่สำคัญคือเขาต้องเป็นคนที่มีใจเป็นผู้ให้
ครับ อือฮึ ครับ
ก็คือเน้นการถ่ายทอดให้ value กับลูกค้าสูงสุด คือไม่ได้มองประโยชน์ตนหรือว่ากักความรู้อะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ครับ ครับโอ้โฮยอดเยี่ยมมากตรงนี้ราคาแพงไหมครับเวลาเราจัดสัมมนาซึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกังวลเรื่องนี้นะ
ค่ะ คือจริงๆ หลายๆ คนคิดว่าเอ๊ะสัมมนากับต่างชาติจะแพงไหมจริงๆ
ครับ อาๆๆ
แล้วบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ ก็คือถ้าเทียบกับเวลาระยะเวลาคือ1เราเอา
ครับ
นักพูดเนี่ยเข้ามาในเมืองไทย แล้วก็มีล่ามมีอะไรให้หมดพร้อม
ครับ
คุณไม่ต้องเสียเดินทางเสียค่าใช้จ่ายบินไปถึงไกลนะคะ
อะฮะ ครับ
อันที่2ก็คือ value ที่เขาให้ก็คือคุณค่าเขาส่งมอบได้ถึงมากกว่า
อะฮะ
100-200% ถ้าเทียบกับวิทยากรหลายท่านที่เราอยู่ในประเทศนะคะค่ะ
ครับ อะ ครับนั่นคือสบายดีซักเซสนะฮะเอาละฮะก่อนพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ทางรายการมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับพักกันสักครู่เดียวครับ
การมองบวกอาจไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เป็นการยอมรับความจริง การรับมือกับความจริงนั้น คือการมองเห็นทุกปัญหา คือโอกาสแห่งการเรียนรู้ เพราะทุกปัญหามักจะมีปัญญาแฝงอยู่เสมอ การเป็นคนมีคุณค่าของสังคม เป็นธรรมดาที่มีคนพูดถึง ให้มองว่าถูกชมก็เข้าท่า ถูกว่าก็ไม่เลว การได้รับงานชิ้นใหญ่ ๆ ที่ใครหลายคนทำไม่ได้ ให้มองความยากเป็นความท้าทาย ถ้าเกิดผ่านไปได้ งานก็จะสำเร็จความเป็นสุดยอดคนก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นการมองทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ เพราะมันจะนำเราไปในจุดที่ดีกว่าเดิม ด้วยความปรารถนาดีจากโค้ชมีสุข ครูผู้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต by The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิต แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตนะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะเผลอคุยแป๊บเดียวเองครับเราพูดคุยกับคุณเชอรี่นะครับเจ้าของบริษัทสัมมนาสบายดีซักเซสนะครับ คุณเชอรี่มีเป้าหมายในชีวิตยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เป้าหมายในชีวิตนะคะคือเชอรี่ค้นพบว่าเราควรจะเป็นคนที่สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นและให้กับโลกนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ก็คือแต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเอง ซึ่งเป้าหมายในเชอรี่ค้นพบตั้งแต่อายุ
อือฮึ
20 ในการทำกิจกรรม แล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญ
อ่าฮะ
ที่เราเห็นคนมีความสุขและดีใจนะคะ แล้วนี่คือสิ่งที่ทำให้เราทำสบายดี
อ่าฮะ
Success มาถึงทุกวันนี้ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นมนุษย์ป้าคนหนึ่งที่การแต่งตัวแต่งอะไรก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แล้วมาถึง
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
เปลี่ยนลุคได้ขนาดนี้ฮะเห็นบอกว่ามีการพัฒนา
ค่ะก็คือ ค่ะ
กี่ระดับฮะอย่างนี้
ค่ะคือก่อนหน้านี้เราก็มองว่าเนื่องจากเรามองด้านใดด้านหนึ่งไปมากเกินไปเราไม่ใส่ใจตัวเองแล้วเราทำให้เกิดชีวิตไม่
ครับ
balance แล้วเราก็พอรู้ตัวอีกทีเราก็เป็นอย่างที่เห็นทีนี้
อา <chuckles>
เรามองว่าหลังจากที่ค้นพบมาปุ๊บคือเชอรี่ผ่านสัมมนามาเยอะแล้วทั้งในต่างประเทศเราค้นพบว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันสามารถเป็น
ครับ อืม ครับ
step ขึ้น7ระดับ
อืม
ในการที่เราจะขึ้นแต่ละขั้นนะคะอยากให้ทุกท่านพิจารณาก็คืออันที่ 1นะคะเรื่องของการเปลี่ยนความคิดลบให้เป็นบวกนะคะคือส่วนมากปัญหาคนไม่ไปไหนเพราะลบก่อนนะคะ
ครับ อือฮึ อืม ครับครับ
อันที่ 2ก็คือเราต้องขอบคุณตัวเองนะคะว่าเรามีข้อดีข้อเสียมีข้อดีอะไรบ้างเรามีบ้านมีรถมีหูมีตา
อือฮึ อาๆ อา
อะไรค่ะก็ต้องขอบคุณอันที่ 3นะคะก็คือการที่เราค้นพบความรักตัวเอง
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ค้นหา passion หรือ mission talent ของเราให้เจอสำคัญเราถึงมีจุดเป้าหมายในชีวิต
อะฮะ ครับ อืม
ต่อมาก็คือเรื่องของการที่คุณสามารถนำตัวนั้นแหละขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิตคือเรื่อง
อา
peak state ในเชิง NLP
อืม ครับ
ก็คือในการที่เราสามารถแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ในสิ่งที่เราเป็นแล้วเรารักและมีความสุขด้วยนะคะ
อืมๆ ที่เรามีนะ ครับ
ลำดับต่อมาจริงๆมันมีมากกว่านั้นหลายคนคิดว่าทำงานบางอย่างว่ายากเย็นกว่าจะได้แต่มันมีเคล็ดลับของกฎแรงดึงดูดอยู่คือระดับ 5แล้วลำดับ6นะคะก็คือการปล่อยวางหลายคนไม่รู้นี่คือสำคัญมากเพราะหลายครั้งเนี่ยเรามีจิต
อืม อะฮะ อา ครับ อืม อือฮึ เก็บความทุกข์เอาไว้อา
เก็บความทุกข์เก็บอะไรทั้งคิดอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะซึ่งอันนี้เราต้องกำจัดออกไปอันดับต่อมาก็คือลำดับสูงสุด
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็คือการที่เราสามารถพัฒนาตัวเองจนสามารถให้ความรักกับคนอื่นอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วก็สามารถช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆแล้วนี่คือความสุขสูงสุดของชีวิตมนุษย์
อา ครับ อือฮึ ครับ เอาละฮะช่วงนี้มีคำถามจากทางบ้านครับคุณเชอรี่ถามมาว่าสมัครงานเนี่ยไปหลายที่แล้วแต่ปรากฏว่าสัมภาษณ์แล้วไม่ผ่านสักทีทำไงดีฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือจริงๆมันมองเป็น2แง่อันที่1นะคะเรื่องของทำทั่วไปการเตรียมตัวเตรียมพร้อมเช่นเราต้องไปสัมภาษณ์ไหนเรามีข้อดีข้อเสียอะไรคือต้องดักทางมาให้หมดแล้วเรามีสัมภาษณ์มีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง
ครับ อือฮึ อาๆ อือฮึ
อันที่2สำคัญมากกว่าอันที่1ก็คือการเตรียมใจหมายถึงว่าคุณต้องคิดบวกก่อนคิดบวกว่าคุณมีดีอะไรค้นหาอะไรแล้วอย่าเพิ่งท้อแท้ท้อถอยก็คือสู้ต่อไปแล้วสร้างต่อไปอย่างแจ็คหมายังสัมภาษณ์เป็นหลายร้อยครั้งนะคะ
ครับ อาๆ อะฮะ อา ไม่ใช่ไปก็คิดว่าสอบไม่ได้แน่ไม่ได้แน่
ใช่ถ้าไม่ได้แน่มันก็จะไม่ได้อันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็อยากจะให้คุณหาสัมมนาหรือหาหมู่กลุ่มเข้าเพื่อเหมือนกับพัฒนาร่วมกันหรือว่าเป็นกลุ่มที่สร้างแลกเปลี่ยนแชร์แลกเปลี่ยนกันนะคะ
<chuckles> อะฮะ อืม ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
เห็นบอกว่าสบายดีจะมีการจัดสัมมนา
ค่ะ
มีล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ
ค่ะก็คือสบายดีเนี่ย ทุกเดือนเราจะมีสัมมนาย่อยที่จะแนะนำวิทยากรต่างๆทั้งระดับโลกไม่ว่าคุณวินตันเซบาสเตียนนะคะ
ครับ อือฮึ อะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการค้นหาการตลาดออนไลน์นอกจากนี้นะคะสบายดีเราจะมีงานกิจกรรมใหญ่ Big Event ทุก3 เดือนนะคะอย่างเช่นงานกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะกลุ่มผู้หญิงกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการและคนที่สนใจในเรื่องการพัฒนาจิตวิญญาณระดับสูง
อืม โอ้โฮ อาครับ อาๆครับ
นอกจากนี้สบายดีเราก็
อืม
ตอนนี้เราก็จะจับร่วมมือร่วมกับสื่อต่างๆชั้นนำอย่างเช่นรายการ
ครับ
The Coach ช่อง 5 นะคะ
ที่ชมอยู่นี้
ค่ะใช่ค่ะซึ่งจะทำให้คนไทยเข้าถึงและเข้าใจมากขึ้น
เอาละฮะวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณคุณเชอรี่มากๆนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับและก็มุมมองความคิดดีๆในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการเราก็ได้จบลงแล้วนะครับกลับมาติดตามรายการ The Coach คมคิดเปลี่ยนชีวิตได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์นะฮะเวลา 7:15 น.ถึง 7:35 น.นะครับแล้ววันนี้ผมและคุณเชอรี่ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับมาเปลี่ยนชีวิตคิดบวกกับผมอาจารย์เอ Think Plus สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือ